สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาทำเรื่อง จัดงานประกวดแต่ละประเทศกันเย่ๆไปดูกันเลย <coughs> สวัสดีครับ เออกับผมเป็นพิธีกรในรายการเอิมประกวด The Country เย่ปรบมือ เออ มีใครดูอยู่ไหมตอนนี้ หวังว่าจะมีนะ หวังว่าจะไม่โดดเดี่ยว เอออะวันนี้นะครับเราก็จะมาจัดประกวด นี่ประกวดอะไรไม่รู้แต่รู้แค่ว่ามีสี่ประเทศเท่านั้น มีประเทศอะไรบ้างอ่ะขอสัมภาษณ์คนแรกเลยครับ ดิฉันบรูไนค่ะ ฉันประเทศตัวเองนี่แหละค่ะไทยอยู่แล้วค่ะ <laughs> เออฉันเหรอคะ ฉันญี่ปุ่นค่ะ อ่ะ ให้ทายคนนี้คือใคร อ่ะ โหดูจากเสื้อผ้าก็รู้แล้วเวียดนามใช่ไหมครับ นี่คุณ คุณดูถูกฉันเหรอคะฮะเปล่าครับล้อเล่นดูก็รู้ว่าเป็นคนจีน เออ เอ๊แต่ว่าคนญี่ปุ่นกับคนจีนเนี่ยเขาก็ดูแต่งตัวมาตรงดีนะครับแต่ทำไมสองคนนี้เนี่ยถึงไม่ใส่ชุดของประเทศตัวเองมาล่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยบรูไนเออเขาต้องใส่ผ้าคลุมด้วยไม่ใช่เหรอเขาเป็นอุ <laughs> อุสลามก็มาอิสลามสิ จะมาอุสลามอะไรล่ะ อ๋อ ก็จริงค่ะ แต่ว่าฉันไม่มีอะค่ะ <laughs> ส่วนฉันก็ไม่มีเช่นกันค่ะชุดไทย อ่ะงั้นก็ไม่เป็นไรครับ อืมเอาเป็นว่าแบบนี้ก็สามารถประกวดได้เหมือนกันนะเนาะ เมจะสู้ฉันได้หรือเปล่าแล้วพวกเธออะ <laughs> ได้แต่สี่ชุดก็ไม่มีเนาะเฮ้อฉันเข้าข้างตัวเองไม่ได้เข้าข้างเธอด้วยสักหน่อย อ้าวฮึเจอฉันแน่ฮึมเอาสิเอาสิอ่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ นี่เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง อะไรเกี่ยวกับชุดครับนี่ สีมาเป็นธงชาติเลยใช่ไหมครับในชุดนี้ ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ขาดสีแดงไปนิดนึง นี่ก็เอาไปตรงผมฉันไปแล้วกัน เออ ก็ใช้ได้ดีนะ ส่วนคุณมา โอ้โห ไทยครบทุกสีเลย แต่สีน้ำเงินนี่เยอะไปหน่อยนะเนี่ย พอดีตอนแรกจะใส่สีแดงละค่ะ แต่กลัวมันจะซ้ำกับพี่จีนเขาเดี๋ยวเขาวีน อ๋อ แล้วนี่ธงก็เอามาเอง ใช่ค่ะ และอันนี้ล่ะ โอ้ล่มนี่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นของจริงนะเนี่ย ต้องมีดอก Sakura ด้วยนะเออจะไปเอาจากไหนล่ะคะ นี่ไม่ใช่อยู่ญี่ปุ่นนะ นี่มาประกวดเฉยๆ แต่ก็ <laughs> คิดซะว่าวันนี้เป็นสาวญี่ปุ่นหนึ่งวันละกัน <laughs> อ๋อ นี่นะครับ สาวจีนค่ะใช้พัด อืม นี่เอออ่ะสวยสวยทุกคนเลยอ่ะ ขอถามหน่อยครับ ทำไมทุกคนมีอุปกรณ์กันหมด แต่ว่าคุณไม่มีล่ะครับ ก็ฉันคิดว่ามันไม่จำเป็นนะคะ อุปกรณ์ในการประกวดแต่ละประเทศเนี่ย เพราะว่ามันก็แค่ประกวดเล่นๆนะคะทำรายการเฉยๆอะเนาะ มันก็แบบจะได้ดูโดดเด่นกว่าคนอื่นเขาไง เนี่ย ดูที่ไทยเขาต้องมาแบบถือแกว่งธงไปเรื่อย ส่วนน่ะญี่ปุ่นน่ะก็ถือร่มให้เมื่อยแขน ส่วน ส่วนภาษาจีนอะไรล่ะ ส่วนประเทศจีน เออ โอ้ยตายแล้วฉันคนไทยไหมเนี่ย นั่นแหละ ส่วนจีนน่ะนะ ต้องมาถือพัดให้แบบ เออไม่รู้จะร้อนแขนหรือร้อนตัวก่อนดีเนี่ย ก็เลยคิดว่าแบบนี้ก็เด่นพอแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องเมื่อยมือด้วย แค่เมื่อยขาก็พอแล้ว นี่คำจากบรูไนเลยนะทุกคนโอ้ย แต่มันจะเด่นได้ยังไง ถืออะไรก็ไม่ถือสักอย่างนะ จะชนะฉันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นั่นนะสิ จะชนะไหมนะเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ฉันว่านะ ฉันเนี่ยทำได้ดีพอ <laughs> ถึงจะชนะหรือไม่ชนะ ฉันก็เฉยๆเอาเฉยๆล่ะคะคุณ ใช่ค่ะ โอ๊ยไทยตาจะหลับแล้วมั้งเนี่ย คุณคะ คุณตื่นก่อน เออ เดี๋ยวอ่ะสัมภาษณ์ต่อไปประเทศไทยอะ ทำไมถึงเลือกที่จะใส่ชุดกระโปรงยาวขนาดนี้ดูสิ คนอื่นเขาก็แต่งธรรมดาธรรมดากันนะ ก็ฉันอยากเด่นนะคะ แค่ใส่เดรสเนี่ย มันก็ดูงดงามและสวยมากเลยค่ะ ทุกคนจะได้เห็นแบบความงามของเอ่อประเทศไทย <laughs> อ๋อเหรอครับ ค่ะ <laughs> อ่า เออแล้วทำไมถึง อืม ใส่หมวกสีแดง ก็สีแดงไงคะ ประเทศไทยคุณสีเขียวเหรอ อ๋อจริงด้วย เออ นั่นสิ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อืม ก็ถือว่าให้ครบอะเนาะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ฉันจะโบกธงด้วยสีขาว เพราะว่าที่ตัวฉันไม่มีสีขาวเลย ถ้ามีก็อยู่ในลูกตาฉันนี่แหละค่ะ อ๋อ สีขาว ค่ะ อ่า ส่วนญี่ปุ่นกับจีนเขาก็แต่งตัวตามวัฒนธรรมของเขาอ่ะ อ่ะ แล้วก็ขอสัมภาษณ์หน่อย นี่ปกติคนญี่ปุ่นเขาถือร่มอย่างนี้เลยเหรอครับ ก็ไม่ทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบถือเล่นในงานหรือว่าถือถ่ายรูปอะค่ะ แต่ร่มแบบนี้ละค่ะ อืม ฉันสรรหามาเลยนะ อืม อ๋อเหรอ อ่ะ ต่อไปล่ะครับ แล้ว เอ่อ คนจีนล่ะครับ อืม เขาต้องถือพัดแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ย เผื่อมันร้อนนะคะ เออ ไม่เห็นมีอะไรเลย เนี่ย แค่พัดอ่ะ ร้อนก็แค่แบบ เออ นั่นแหละ อ๋อ เอาไว้พัดเวลาร้อน ค่ะ สีแดงนี่นะคะ อืม แล้วทำไมถึงไม่มีสีเหลืองด้วย โอ้ย มันจะมีทำไมล่ะคะ ก็ประเทศจีนก็สีแดงนะ แต่ตรงดาวมันเป็นสีเหลืองนะครับ เอ๊ะ เคยเห็นเหรอ ฮะ อ่ะ แล้วถ้าฉันเปลี่ยนตอนนี้มันจะสวยไหม ไหนลองดูสิ อุ้ย ไม่ใช่ เกือบขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษอย่างยิ่ง เธอนี่ เอ้ย เพิ่งเห็นคือมันเข้ากว่า มันเข้ากว่า ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนค่ะ อ่า ได้ได้ได้ ถือว่ามีทั้งเหลืองทั้งแดง เฮ้ย มันเข้ากว่า เพิ่งเห็นเลยอะ ไม่คิดว่าจะเข้าขนาดนี้ เอาเป็นว่า อืม งั้นเริ่มจากการแข่งขันครั้งแรกในการประกวดครั้งนี้คือพูดคำว่าสวัสดีของแต่ละประเทศ โอ๊ยง่ายค่ะ <laughs> โอ้แย่แล้วฉันลืมดูมาซะด้วย อ้าว ทำไมไม่อ่านล่ะ อ่า อ่ะงั้นเริ่มจากตรงนี้เลยบรูไนคนแรก โอ้ยฉันบอกว่าฉันจำไม่ได้ เออฉัน ฉัน ฉัน ฉันไม่ได้อ่านก่อนเลยค่ะ เอาเหรอครับ ค่ะ อ่ะก็ตกรอบ อ่ะรบกวนยืนด้านหลัง โอ้ย ดูสิ อุตส่าห์จะมาโชว์สวยๆงามๆไม่ต้องถือของให้วุ่นวายจนตกรอบคนแรกเลย อ่ะ อันนี้ละง่าย ง่ายที่สุด ถ้าพูดผิดนะ สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีเฉยๆก็ได้ สวัสดี เออ สวัสดี อืม และนี่ล่ะครับ ญี่ปุ่นพูดได้ไหม ได้ค่ะ คอนนิจิวะค่ะ <laughs> อ๋อ อ่ะ อันนี้ล่ะ หนีห่าวไงคะ ไม่เคยเรียนเหรอ โอ้ยใจเย็นๆสิ นี่มันคือการประกวด เออ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะถามเหตุผลนะ ว่าทำไมทุกคนถึงเลือกประเทศแต่ละประเทศที่ตัวเองเลือกมา ทำไมถึงเลือกจีนนะครับ เออ ก็ฉันอยากเลือกจีนนะคะ มัน มันเรื่องของฉัน มันสิทธิ์ของฉัน โอ้ นี่ก็วีนฉ่ำตั้งแต่เริ่มเปิดรายการเลยนะ ใจเย็นๆค่ะ พอดีแบบ นี่สีแดงมันต้องแบบเลิศๆ คือนะคะที่ฉันเลือกจีนก็เพราะว่าฉันเนี่ยนะ มีความฝันค่ะ อ๋อ มีความฝัน อยากไป อยากไปเหรอครับ ใช่ค่ะ อยากไปค่ะ อยากไปมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ไปทำอะไรที่ประเทศเหรอครับ โอ้ย ไปเที่ยวค่ะ จะไปปลูกต้นไม้มั้ง โอ้ โอเค อ๋อ ไปเที่ยว ไปเที่ยว เออ เราจะไม่ถามเลยกวนๆเขาอีก อ่ะ แล้วทำไมคุณถึงเลือกประเทศญี่ปุ่นล่ะครับ ก็เกมที่ฉันเล่นนะคะ มันเป็นเกมญี่ปุ่นเยอะมากเลย แล้วฉันเห็นเนี่ยนะ ในหมู่บ้านเนี่ย เอ้ย ในรายการเนี่ย <laughs> หมู่บ้านมาจากไหน เออ ในรายการที่เขาหาเนี่ยมันมีญี่ปุ่นด้วยไง แล้วเขาต้องการคนที่แบบสวยๆใช่ไหม ฉันเนี่ยสวยพอแล้ว และอีกอย่างเนี่ยนะ ฉันก็เลยแบบ จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมหรอก แต่ฉันเล่นเกมญี่ปุ่นบ่อยอะ ฉันก็เลยอยากลองแต่งตัวแบบคนญี่ปุ่น แล้วมันก็ออกมาสวยจริงๆค่ะ มัน อ้าว ใจเย็นๆนะครับ อย่าทะเลาะกันแล้วไทยแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยววนกลับไปถามบรูไนด้วยแล้วกัน สงสาร สงสาร <laughs> ขอบคุณที่เห็นใจกัน โอ้ ดีมาก และไทยนะครับ ทำไมถึงเลือกไทย ก็ฉันเป็นคนไทยค่ะ ฉันเนี่ยนะ เห็นว่าไทยมันว่าง ฉันก็เลยลงไปเลยค่ะ อืม นั่นแหละ อ่ะ แล้วบรูไนล่ะ ทำไมเลือกถึงบรูไน อืม พอดีว่าก็นะคะ คือ คือฉัน ฉัน ฉัน เออ คือฉัน <laughs> ฉันไม่รู้เหมือนกัน เอ้า ก็เอาง่ายๆนะคะ คือฉันชอบสีเหลืองกับสีดำค่ะ แล้วมันมีประเทศเดียวใช่ไหมคะ น่า น่าจะประเทศเดียวเนาะ เออ ถ้ามีประเทศอื่นฉันต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะ เออ ฉันรู้แค่นั้นแหละ นั่นแหละค่ะ และฉันก็ เออ ชอบ ชอบดูรายการของบรูไนด้วยอะค่ะ ทำไมถึงชอบดูล่ะครับ อ๋อ ก็เหตุผลที่ชอบนั่นแหละคะก็ เออชอบตอนที่เขาเป็นแบบว่าเขาเรียกยังไงอะคะเออโอ๊ยอย่าเอ่ยนานไหมคะเออนั่นนะสิด้านหลังรอนานแล้วครับคุณเออที่ที่ที่ฉันชอบค่ะเพราะว่าเพราะว่าเพราะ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 ดูเลิกเออก็มาเพาะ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 อย่างนี้ ฉันน่านะถ้าเพาะปลูกในต้นไม้นี่แล้วมันขึ้นแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยใจเย็นๆสิฉันลน ขอไม่ตอบได้ไหมอะทำไมล่ะครับเหตุผลที่ชอบเนี่ยทุกคนสามารถตอบได้หลากหลาย เออที่ฉันชอบเพราะว่าฉันฉันฉันชอบแบบที่เขาใส่ผ้าคลุมมาค่ะเป็นมุสลิมอะไรแบบนี้อ๋อ ใช่ค่ะเขาสวยคนที่มาประกวด อ๋อเหรอครับค่ะ อืม อ่ะ ก็โอเคเดี๋ยวจะให้ทุกคนโหวตนะว่าทุกคนจะเลือกประเทศอะไรฉันว่าต้องไทยแน่นอนค่ะเพราะคนดูเป็นคนไทยแต่บางคนก็ชอบญี่ปุ่นนะคะ เฮ้ยจีนต้องมา อ่ะโอเคโอเคอย่าอย่าเพิ่งเถียงกันเดี๋ยวให้ทุกคนโหวตมาว่าทุกคนจะเลือกอะไรอ่ะเดี๋ยวให้โอกาสบรูไนก็ได้ถือว่าเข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 าไม่ได้ผิดอะไรเอ้ากลับมาสิครับคุณเดี๋ยวมีสี่ประเทศให้เลือก เอาเอาสี่ประเทศไปก่อนจริงๆอยากทำมากกว่านี้แต่คือแบบชุดมันได้แค่นี้จริงๆอ่ะ เออถ้าประเทศอื่นก็คิดไม่ออกแล้วเนี่ย <laughs> แต่ งงกับไทยมากว่าทำไมสีน้ำเงินเยอะจังเอ้าลุกมาสิ คุณครับไป เอออ้าว โอเคทุกคนจะเลือกโหวตประเทศอะไรระหว่างบรูไนไทยญี่ปุ่นแล้วก็จีนคอมเมนต์บอกมาหน่อยอะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว